ตอนที่ 9 บทที่ 9 รหัสผ่าน ในเวลานี้เลียงซิงเชิญรู้สึกสับสนเล็กน้อยในที่ทำงาน ลิ้นแฟนแทงตะกร้าใบใหญ่เหรอ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างดูณเวลานี้ไม่น่าจะนานก่อนที่ลินแฟนจะมาถึงกองเรือที่ 101 ในเวลานี้ ศาสตราจารย์ไปเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเขาเอาเอกสารทางเทคนิคมาให้ฉันคุณรู้ไหมว่ามันเป็นเทคโนโลยีอะไร เทคโนโลยีอะไร เราได้รวบรวมวัสดุทางเทคนิคสำหรับเทคโนโลยีเครื่องยนต์โค้งครบชุด และแม้แต่สูตรวัสดุต่างๆที่ใช้แล้วคุณรู้ไหมว่ามันหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราสามารถเริ่มสร้างได้โดยตรง เข้าใจไหม อะไร ทันใดนั้นเหลียงซิงเชิญก็ลุกขึ้นจากที่นั่งด้วยความตกใจและตะโกนโดยตรง แม้แต่ผู้ช่วยในสำนักงานถัดไปของเขาก็ยังได้ยินและเต็มไปด้วยความตกใจ เด็กคนนี้ฉันเพิ่งบอกฉันว่าฉันมีความคิดใหม่และการออกแบบใหม่แต่นี่คือความคิดใหม่ของคุณเหรอ เครื่องยนต์โค้ง เครื่องยนต์โค้งคืออะไร เหลียงซิงเฉินจะไม่รู้ได้อย่างไร ผ่านการเปลี่ยนแปลงของเวลาและพื้นที่พับเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการบินที่เบามาก เราต้องรู้ว่าการสื่อสารของมนุษย์ระหว่างระบบดาวนั้นดำเนินการผ่านสิ่งที่เรียกว่าเส้นทางดาวฤกษ์ระหว่างระบบดาวแม้ว่าเส้นทางของดวงดาวจะก้าวหน้าได้เร็วกว่าแสงถึง3เท่าแต่ข้อบกพร่องของมันก็ยิ่งใหญ่เช่นกันเพราะมันสามารถแก้ไขได้ตามนั้นเท่านั้นเส้นทางข้างหน้าหากต้องการเปรียบเทียบเส้นทางของดวงดาวก็เหมือนกับวงโคจรที่ปกคลุมทางช้างเผือกทั้งหมดและระบบดาวแต่ละดวงก็เหมือนกับเมืองดังนั้นหากต้องการไปยังระบบดาวที่อยู่ห่างออกไป100ปีแสงโดยวิถีแห่งดวงดาวจะต้องค้นหาเส้นทางก่อนและไปถึงทางเข้าวิถีแห่งดวงดาวจากนั้นไประบบดาวดวงแรกตามเส้นทางแล้วไประบบดาวดวงที่สองจึงไม่วิ่งเป็นเส้นตรงแต่เหมือนรถไฟที่ผ่านไปทีละสถานีส่วนวิถีแห่งดวงดาวละขออภัยมนุษยชาติยังไม่ได้หาเหตุผลมาจนถึงตอนนี้แต่รู้ว่ากาแล็กซี่เป็นเหมือนเครือข่ายการขนส่งที่เต็มไปด้วยดวงดาว ยกตัวอย่างระบบสุริยะมีเส้นทางดาวรอบนอก2เส้นทางซึ่งนำไปสู่ระบบดาวข้างเคียงและระบบดาวบานาดตามลำดับในปัจจุบันการคาดเดาที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดเกี่ยวกับวิถีแห่งดวงดาวก็คือสิ่งนี้ไม่เป็นธรรมชาติแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมีความเป็นไปได้มากที่อารยธรรมบางอย่างจะวางเส้นทางการขนส่งในจักรวาลอย่างไรก็ตามเครื่องยนต์โค้งนั้นแตกต่างออกไปแทนที่จะไปทีละจุดตามเส้นทางที่กำหนดเช่นวิถีแห่งดวงดาวเขาสามารถกระสวยได้ทุกที่ภายในระยะการพับสูงสุดและความเร็วยังเร็วกว่าวิถีแห่งดวงดาวอีกด้วยมากโดยเฉพาะในกองทัพจะมีความโดดเด่นมากกว่าในระบบดาวดั้งเดิมคุณจะไม่สามารถใช้วิถีดาวเพื่อเคลื่อนที่เร็วได้ท้ายที่สุดแล้ววิถีแห่งดวงดาวเป็นเพียงเครือข่ายการขนส่งที่เชื่อมต่อระบบดวงดาวเท่านั้นแต่ Warp Engine ไม่มีข้อจำกัดมากมายนักนอกจากนี้ยังสามารถใช้ในระบบดาวเพื่อกระโดดระยะสั้นได้อีกด้วยสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรในฐานะเทพแห่งการทหารเหลียงซิงเฉินยังคิดในใจถึงกลยุทธ์หลายประการที่สามารถทำได้โดยใช้เครื่องมือโค้งตกตะลึงทันทีกับกลยุทธ์ที่เขาคิดและเขาสามารถกำจัดเรือรบ 120,000 ลำที่ออกซ์ดีรวบรวมไว้บนโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์เป็นเพราะเหตุนี้เลียงซิงเฉินจึงตะโกนอย่างไม่สามารถควบคุมได้หยิบกาดหน่วยความจำออกมาอีกครั้งแล้วยื่นให้เขา และในขณะนี้เขารู้แล้วว่าทำไมไปซีส่วนจึงบอกว่ามีคนมากกว่า100คนไม่สามารถถือมันได้อย่างน้อยก็10เท่าของจำนวนคน ลูกคุณตะโกนว่าอะไรคุณอยากจะหูหนวกให้ตาเท่าหรือเปล่า ขอโทษครับขอโทษทีพอดีผมตื่นเต้นนิดหน่อย คุณรีบจัดกำลังคนให้ฉันก่อนเราต้องสร้างเครื่องทดลอง เพื่อการทดสอบโดยเร็วที่สุด เข้าใจฉันจะส่งพนักงานทันที และหากมีอะไรอีกที่ฉันต้องบอกฉันโดยตรงฉันจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เอาล่ะถ้าฉันต้องการอะไรอีกฉันจะไปหาคุณแน่นอนแค่นั้นแหละวางสาย Advertise with Aries เมื่อดูการสื่อสารที่ไบซิกชูอันวางสายโดยตรงเลียงซิงเชิญก็ไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษท้ายที่สุดเขาก็คุ้นเคยกับมันทุกครั้ง แต่ลิ้นแฟนได้สร้างความประหลาดใจให้กับเลียงซิงเชิญมากเกินไปแม้แต่เครื่องยนต์ที่มีความโค้งก็สามารถผลิตได้เลียงซิงเฉินกดปุ่มสีแดงบนเดสก์ท็อปโดยไม่ลังเลเป็นการสื่อสารในกรณีฉุกเฉินโดยตรงไปยังประธานาธิบดีสหพันธรัฐไม่สามารถกดได้ในเวลาที่ไม่ฉุกเฉิน ประธานหลินนี่คือเหลียงซิงเฉินมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นที่นี่ ไม่กี่นาทีต่อมาหลังจากเสร็จสิ้นการสื่อสารกับลินเชนแล้วเลียงซิงเฉินก็โทรหาผู้ช่วยของเขาไปซะให้บุคลากรวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์และวัสดุของฐานดาวอังคารไปที่สตาร์พอร์ตวงโคจรขนาดกลางที่ 27 เพื่อรายงานและดำเนินการทันที ใช่ หลังจากที่ผู้ช่วยจากไปเลียงซิงเชิญก็ติดต่อกับไบซิกชูอันอีกครั้ง ลูกของคุณเป็นอะไรอีกฉันยุ่ง ศาสตราจารย์ไปฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งคำสั่งประธานาธิบดี ประธานหลินเพิ่งลงนามคำสั่งข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับหลินฟานถูกระบุว่าเป็นความลับระดับสูงสุดคุณต้องบล็อกรหัสผ่านไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เปิดเผยแหล่งที่มาของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง เป็นไปได้ยังไง คุณกำลังกีดกันนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ ซึ่งได้รับเกียรติอย่างที่สมควรได้รับ ศาสตราจารย์ไปไม่เป็นไรคุณบอกลินแฟนว่าประธานสั่งแล้วเขาจะเข้าใจ ไปซีส่วนวางสายอย่างรวดเร็วอีกครั้งและเหลียงซิงเฉินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหมดหนทางเล็กน้อยยูกำลังอ่าน www.youcanchu.com ในท่าจอดเรือขนาดกลางที่ 27 ไปซีส่วนเป่าคราวของเขาและจ้องมองตัวตรง เหตุใดประธานของเขาจึงกีดกันลินแฟนจากการได้รับเกียรติของเขา เขามีสิทธิ์ทำอะไร ศาสตราจารย์ไปมีอะไรผิดปกติกับคุณ ลินแฟนเห็นความรู้สึกระเบิดของไบซิกชูอันจึงเดินเข้าไปถามลินแฟนคุณมาถูกแล้วเมื่อกี้เด็กเลียงซิงเชิญบอกว่าประธานได้ให้รหัสผ่านแล้วไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เปิดเผยที่มาของเทคโนโลยีเครื่องยนต์โค้งนี้จะไม่ทำให้คุณเสียเกียรติหรือควรจะได้รับหรือไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในที่สุดลินแฟนก็เข้าใจว่าทำไมไบซิกชูอันถึงโกรธมากนี่เป็นการสร้างความอยุติธรรมให้กับตัวเขาเอง ใจฉันยังอบอุ่นผู้เฒ่าไปเป็นคนดีสำหรับชายชราในครอบครัวของเขาเองลินแฟนไม่จำเป็นต้องคิดถึงการรู้ว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไรนี่คือการป้องกันตัวเองท้ายที่สุดแล้วเทคโนโลยี ที่เขาพัฒนาในครั้งนี้ก็เกินจริงไปหน่อย ศาสตราจารย์คุณไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ประธานกำลังปกป้องฉันจริงๆไร้สาระเดี๋ยวนะคุณบอกว่าประธานาธิบดีกำลังปกป้องคุณเหรอลินเชนลินแฟนไปซีส่วนไม่ใช่คนโง่เขาคิดถึงความเป็นไปได้ทันทีและลืมตาขึ้นมามองหลินฟาน ลินแฟนไม่ตอบใบซิกชูอันแต่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มเบี้ยวฉันไม่สนใจเรื่องนี้ฉันจะให้ตราประทับแก่คนวงในทุกคนตามความประสงค์ของประธานาธิบดีขอบคุณศาสตราจารย์ไปยังไงก็ตามยังมีเอกสารทางเทคนิคของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่ฉันรวบรวมไว้ก่อนหน้านี้ด้วยและฉันจะมอบมันให้กับคุณ ฮะทำไมคุณไม่รีบแสดงให้ผมดูล่ะเมื่อมองดูท่าทางกระตือรือร้นของใบซิวิลินแฟนก็ยิ้มอย่างขมขื่นตอนที่10บทที่10การต่อสู้จริงครั้งแรกเทคโนโลยีหุ่นยนต์อุตสาหกรรมสหพันธ์ไม่ได้ขาดมันแต่มันค่อนข้างพื้นฐานแม้ว่าประสิทธิภาพจะสูงกว่าการใช้แรงงานคนแต่ก็มีข้อบกพร่องมากมายเช่นต้นทุนสูงความคล่องตัวต่ำเป็นต้นซึ่งทำให้ไม่สามารถโปรโมทในวงกว้างได้เทคโนโลยีหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่ระบบมอบให้ลินแฟนนั้นแตกต่างกันเมื่อเทียบกับคนงานที่เป็นมนุษย์ประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ5เท่าและมีความยืดหยุ่นและแม่นยำและราคาโดยรวมก็ต่ำสำหรับวัสดุเพียงอย่างเดียวระบบยังได้ให้สูตรใหม่ที่เกี่ยวข้องซึ่งปัจจุบันมีให้สำหรับมนุษย์ในปริมาณมากอย่างแน่นอนและสามารถผลิตและใช้งานในปริมาณมากได้หลังจากที่ไปซีส่วนอ่านจบดวงตาของเขาดูเหมือนจะสว่างขึ้นและเขาก็ติดต่อเหลียงซิงเฉินทันที เพื่อรับประทานอาหารมื้อหนึ่งและขอให้เพิ่มกำลังคนของเขาต่อไปหลังจากที่กิจการของทีมวิจัยทางวิทยาศาสตร์คลี่คลายแล้วเลียงช่วยก็พาลินแฟนไปที่ห้องทำงานของผู้บัญชาการออฟฟิศของฉันอยู่ใกล้ๆคุณโทรหาฉันได้นะถ้ามีอะไรทำโอเคนี่คือสิ่งที่เลียงช่วยพูดหลังจากที่ฉันมาที่ออฟฟิศครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นล่ะไม่มีอีกแล้วเพราะเลียงช่วยออกไปแล้วลินแฟนส่ายหัวและมองไปรอบๆมีห้องนอนและห้องน้ำซึ่งดีมากทำไมต้อง confirm ห้องนอนและห้องน้ำก่อนเพราะสิ่งที่หลินฟ่านจะทำต่อไปอาจเกิดปัญหาใหญ่เมื่อไม่มีห้องนอนและห้องน้ำปิดประตูสำนักงานหยิบหลอดยาเสริมยีนออกมาจากพื้นที่ระบบท้องฟ้าสีครามสวยมากแล้วเขาก็เทมันลงไปตรงๆฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันอ่านนิยายในชีวิตก่อนคนที่ใช้ยาเสริมยีนนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่า2โหมดง่วงนอนกระทันหันหรือขับสารพิษไปทั่วร่างกายและส่งกลิ่นเหม็นนี่คือเหตุผลที่ลินแฟนเพิ่งตรวจสอบว่าสำนักงานมีห้องนอนและห้องน้ำของตัวเองหรือไม่นั่งอยู่บนเบาะหลับตาไม่กี่นาทีต่อมาเฮ้ทำไมฉันถึงไม่ง่วงร่างกายของฉันไม่ขับสารพิษออกมาเลยเพราะฉันคือประสบการณ์นิยมใช่ไหมระบบเปิดแผงคุณสมบัติพิธีกรหลินฟานพลัง350ความว่องไว 350 ตอบกลับ 350 ความแข็งแกร่งทางกายภาพ 350 วิญญาณ 350 IQ 380 คนธรรมดาที่มีคุณสมบัติมากกว่า 50-100 ช่วงชีวิต 500 ปี การพัฒนาสมอง 20% ความสามารถในการบังคับบัญชา คำสั่งปืนใหญ่ B คำสั่งหลบหลีก C คำสั่งการจัดรูปแบบ A คำสั่งเครื่องจักร C งาน 1 ทำลายเรือประจันบานอารยธรรมออกซิลเลอรีทั้งหมด 500 ลำปัจจุบัน 0500 เสร็จสิ้นเทคโนโลยีโล่พลังงานรางวัล ภารกิจที่ 2 ยกระดับยศนายพลเป็นอย่างน้อย เสร็จสิ้นเพื่อรับรางวัลสำหรับเทคโนโลยีการแพทย์เสริมยีนเบื้องต้น ตัวอายุไขก็ 500 ปีก็ไม่เลวแต่รูปร่างก็ดูไม่เปลี่ยนแปลง ลิ้นแฟนถอดเสื้อผ้าออกและยืนอยู่หน้ากระจกมองดูร่างกายของเขาด้วยความสับสน แต่ธรรมเนียมในชีวิตคือเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ล็อกประตูบางสิ่งจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประตูสำนักงานถูกเปิดออกอย่างกระทันหันลิ้นแฟนหันกลับมามองและพบว่าคือเหลียงชวย ตกลง หน้าแดงนิดหน่อยเหรอ สถานการณ์เป็นอย่างไร วินาทีต่อมาหลินฟ่านที่ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างก็มองลงมาและสวมกางเกงขาสั้น จู่ๆบรรยากาศในออฟฟิศก็น่าเขินอายมาก นี่คือความเข้าใจผิด ขออภัยผู้บัญชาการฉันไม่รู้ว่าคุณมีนิสัยชอบทำงานเปลือยเปล่า หลังจากพูดจบถอยกลับไปหนึ่งก้าวปิดประตูการกระทำทั้งหมดเป็นมาตรฐานมาก ฉัน เส้นสีดำหลายเส้นตกลงบนหัวของลินแฟนในทันที สวมเสื้อผ้าแล้วกลับไปนั่งและกดปุ่มสื่อสารบนโต๊ะ Advertise with Aries ผู้หมวดเหลียงมาที่ห้องทำงานของฉันสิ10 วินาทีต่อมาก็มีเสียงเคาะประตู เข้ามา เหลียงเสวียเปิดประตูแล้วเดินเข้าไปใบหน้าของเธอแดงไปหมดแล้ว และเธอก็เปลี่ยนกลับไปเป็นใบหน้าที่เยือกแข็งอีกครั้ง ผู้บัญชาการเกิดอะไรขึ้น ฉันคิดว่ามันจำเป็นที่ฉันจะต้องบอกคุณอย่างจริงจังเมื่อกี้มันเป็นความเข้าใจผิดฉันไม่มีนิสัยแปลกๆแบบนั้น ไม่สำคัญว่าผู้บังคับบัญชาจะมีนิสัยแบบนั้นหรือไม่ตราบใดที่มันไม่ส่งผลกระทบต่อภารกิจฉันก็ไม่สนใจ ลินแฟนรู้สึกว่าเธอทำงานหนักมากเปรียบเทียบแล้วเอมม่าน่ารักมาก เมื่อทั้งสองไม่สามารถพูดคุยได้อีกต่อไปผู้สื่อสารของลินแฟนก็ดังขึ้นและเห็นว่าผู้ติดต่อคือเหลียงซิงเชิญและหยิบมันขึ้นมาทันที ผู้บัญชาการ ลินแฟนแม้ว่าคุณจะเพิ่งเข้ารับตำแหน่งแต่ก็มีงานเร่งด่วนที่ต้องส่งกองกำลังเฉพาะกิจที่101ออกไปทันที ครับผู้บัญชาการกรุณาสั่ง สถานการณ์เป็นเช่นนี้เรามีเรือรวบรวมทรัพยากร 30 ลำที่พบกับกองเรือจักรวรรดิโอ๊กส์ในพื้นที่แถบดาวเคราะห์น้อย 279 ขณะนี้พวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มดาวเคราะห์น้อยและรอการช่วยเหลือฉันได้ส่งข้อมูลเฉพาะไปยัง Tactical Light ของคุณแล้วเบรนคุณสามารถมองดูถนนได้อย่างใกล้ชิด เข้าใจแล้วกองกำลังเฉพาะกิจที่ 101 ออกเดินทางทันที นี่เป็นการต่อสู้ครั้งแรกของคุณระวัง ใช่แล้วผู้บัญชาการโปรดมั่นใจ หลังจากวางสายการสื่อสารแล้วลินแฟนก็เหลือบมองเลียงช่วยซึ่งพยักหน้าและดำเนินการสมองเชิงยุทธวิธีของเขาทันที ในไม่ช้าทั้งฐานก็ส่งเสียงแจ้งเตือนการต่อสู้ระดับแรก แม้ว่าปกติแล้วมันจะน่าโมโหแต่ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือเมื่อปฏิบัติงาน จากนั้นทั้งสองก็ออกจากออฟฟิศแล้ววิ่งไปที่ท่าเรือ เรือธงของกองกำลังเฉพาะกิจ 101 เป็นหนึ่งในเรือลาดตระเวน battle cruiser และในไม่ช้าทั้งสองก็ขึ้นเรือประจันบาน เมื่อถึงสะพานแล้วหน่วยบัญชาการก็อยู่ที่นั่นทั้งหมดหลังจากที่ลินแฟนมองไปรอบๆสะพานทั้งหมดเขาก็นั่งอยู่ในตำแหน่งกัปตันขณะที่เลียงช่วยยืนตรงอยู่ข้างๆเขา ผู้ช่วยคุณพร้อมหรือยังก่อนที่กองเรือจะออกเดินทาง รายงานคาดว่าจะใช้เวลาอีก 17 วินาทีในการเริ่มต้น มีบางอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เธอสามารถสแกนรายงานทั้งหมดของเรือรบได้ในทันที และอีกในหนึ่งก็ประเมินผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำในระดับวินาทีแม้ว่าเธอจะแม่นยำขนาดนั้นก็ตาม ลินแฟนมองไปที่เหลียงช่วยและอดคิดไม่ได้ ผู้บัญชาการโปรดโฟกัสไปที่ภารกิจ พัฟ ตัวละครของคุณแย่มาก ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะแก้ไขตัวละครของคุณหลังจากที่กลับมาในครั้งนี้ รายงานครับยูกำลังอ่านกองเรือ www.youcanshu.com พร้อมออกเดินทางแล้วคุณออกจากท่าเรือได้แล้ว เลียงช่วยเพิกเฉยต่อสิ่งที่ลินแฟนพูดในภายหลังและรายงานอย่างจริงจัง ออกเดินทางจากฮ่องกงและมุ่งหน้าสู่แถบดาวเคราะห์น้อย 279 ด้วยความเร็วสูงสุด เข้าใจ ลินฟานคำนวณไว้ระยะทางจากพื้นที่ขุดของแถบดาวเคราะห์น้อย 279 อยู่ที่ประมาณ 0.2 AU ด้วยความเร็วสูงสุดของกองเรือในปัจจุบันที่ 3,000 กิโลเมตร วินาทีใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง ฉันหวังว่าพวกเขาจะสามารถอยู่ได้เป็นเวลา 3 ชั่วโมงโดยไม่ถูกค้นพบขวา กองเรือกำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วในความว่างเปล่า และลินแฟนไม่ได้อยู่เฉยๆ เขากำลังดูข้อมูลภูมิประเทศของพื้นที่เมือง 279 แห่งในฐานะผู้บังคับบัญชาการทำความเข้าใจภูมิประเทศการต่อสู้เป็นแนวทางบังคับก่อนการรบแต่ละครั้ง นี่คือพื้นที่ที่มีดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากกองเรือขนาดใหญ่ไม่สามารถผ่านได้ตามปกติโดยสิ้นเชิงมีเพียงกองเรือรบขนาดเล็กไม่เกิน 200 ลำเท่านั้นที่สามารถแล่นได้ที่นี่ และสภาพแวดล้อมที่นี่ซับซ้อนมากมีสถานที่ให้หลบซ่อนมากเกินไปหากคุณรีบเข้าไปโดยตรงก็จะถูกอีกฝ่ายซุ่มโจมตีได้ง่าย และตามคำตัดสินของลินแฟนจุดประสงค์หลักของคู่ต่อสู้จะต้องซุ่มโจมตีกองเรือสนับสนุนไม่ใช่เพื่อทำลายเรือรวบรวมทรัพยากร 30 ลำ เพราะหากจุดประสงค์ของอีกฝ่ายคือเรือรวบรวมทรัพยากรยานอวกาศจำนวนมากก็ไม่จำเป็นต้องมีการทำงานร่วมกันกองเรือขนาดเล็กที่มีเรือน้อยกว่า 10 ลำถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่ลินแฟนเห็นในรายงานภารกิจว่ามีการระบุไว้ในสัญญาณขอความช่วยเหลือว่าทีมตรงข้ามมีเรือรบ 200 ลำ ตามคำพูดของลินแฟนกองเรือเรือรบ 200 ลำจะถูกส่งไปยังโจมตีเรือรวบรวมทรัพยากรหลังจากที่เรือถูกน้ำท่วม ที่นี่ไม่ใช่เพียงการเล่นเพื่อขอความช่วยเหลือเท่านั้นมันเป็นที่เหลือจากการเล่นของบรรพบุรุษของเรา ผู้ช่วยกองเรือปรับวิถีเป้าหมายแถบดาวเคราะห์น้อย 280 พื้นที่